你好，สวัสดีค่ะทุกๆคน你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。วันนี้เราไปเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ทบทวนบทที่ห้า复习第五课生词คำศัพท์นะคะ เด็กๆ มาเรามาทบทวนคำศัพท์ค่ะ พูดเสียงดังๆตาม老师นะ眼睛眼睛鼻子鼻子耳朵耳朵嘴巴嘴巴眉毛眉毛头发头发手手手手头头腿腿脚脚尾巴尾巴唱歌唱歌跳舞跳舞做游戏做游戏读书读书写字写字โอเค มาทำกิจกรรมกัน ทบทวนคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะ活动我们来看一看这一个是腿腿腿คือขาใช่ไหม งั้นให้รูปภาพขามาที่นี่腿ต่อไป手手คือ手手คือมือ โอเค ให้มือมารูปบนนี้ ต่อไป眼睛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 คือตา ตามาที่นี่ โอเค เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ กิจกรรมเสร็จแล้วนะ ต่อไป课文เด็กๆ ตอนนี้เปิดถึงหนังสือหน้าที่สามสิบห้าบทความนะคะ课文หนังสือหน้าที่สามสิบห้ามาอ่านตามเหล่าชื่อนะเด็กๆบทความ我爱我的小猫我爱我的小猫ฉันรักแมวตัวเล็กของฉัน ตามเหล่าชื่อนะคะเด็กๆ我有一只小猫我有一只小猫แปลว่าฉันมีแมวตัวเล็กหนึ่งตัว ตามเหล่าชื่อนะ它叫咪咪它叫咪咪แปลว่ามันชื่อว่ามีมี ตามเหล่าชื่อนะเด็กๆ咪咪有大眼睛大耳朵小鼻子小嘴巴咪咪有大眼睛大耳朵小鼻子小嘴巴咪咪แปลว่ามีมีมีตาโต หูใหญ่ จมูกเล็ก ปากเล็ก อืม ทั้งหมดเราซื้อไปหนึ่งรอบนะ มีมี มีตาโต หูใหญ่ จมูกเล็ก ปากเล็ก ตามเราซื้อนะเด็กๆ它的腿长尾巴短它的腿长尾巴短ขาของมันยาว หางสั้น โอเค อันนี้ทั้งหมดตามเราชีหนึ่งรอบนะ ภาษาจีนตามเราชีหนึ่งรอบนะเด็กๆ我爱我的小猫我有一只小猫它叫咪咪咪咪有大眼睛大耳朵小鼻子小嘴巴它的腿长尾巴短真棒เก่งมากเลย ต่อไปนะคะ เด็กๆตามเราชื่อ咪咪没有手和头发咪咪没有手和头发咪咪ไม่มีมือ และผม咪咪ไม่มีมือและผมต่อไปนะคะ ตามเราชื่อนะคะเด็กๆ咪咪喜欢唱歌跳舞咪咪喜欢唱歌跳舞咪咪แปลว่ามีมีชอบร้องเพลง เต้นรำตามต่อไปนะคะเด็กๆ他不会写字他会跑步跳皮筋。
他不会写字，他会跑步、跳皮筋。ตามอันนี้แปลว่า เขาเขียนตัวอักษรไม่เป็น เขาวิ่ง กระโดดหนังยางเป็น ต่อไปนะเด็กๆตามเราชื่อ我爱我的小猫我爱我的小猫ฉันรักแมวตัวเล็กของฉัน ทั้งหมดอันนี้ตามเราช่วยอ่านอีกหนึ่งรอบนะเด็กๆ咪咪没有手和头发。咪咪喜欢唱歌、跳舞。它不会写字，它会跑步、跳皮筋。我爱我的小猫。真棒เก่งมากเลย เด็กๆ老师สอนเขียนตัวอักษรจีนนะคะ汉字书写练习คำนี้คือเหวยเหวยคืออะไรนะเด็กๆจำได้ไหมเหวยปะวันนี้เราเขียนคำว่าเหวยปะเหวยปะคือหางใช่ไหมเรามาเขียนคำว่าเหวยก่อนนะคะเหวยปะเหวยทุกคนมาดูว่ามีกี่ขีดนะคะ一二三四五六七เจ็ดขีดค่ะ七七โอเคตามเหล่าชื่อนะคะดูว่าแต่ละขีดชื่อว่าอะไรขีดที่หนึ่ง横折横折ขีดที่สอง横横ขีดที่สามเพียเพียขีดที่สี่เพียเพียขีดที่ห้า横横ขีดที่หก横横ยาวกว่าขีดที่ห้านะ横ขีดที่เจ็ด竖ขีดที่เจ็ด竖弯钩竖弯钩ทั้งหมดเจ็ดขีดเขียนเสร็จแล้วนะเด็กๆคำนี้ไม่ยากค่ะเหวยมาเขียนตามเราชีหนึ่งรอบนะคะ横折横撇撇横横竖弯钩อ่านว่าเหวยเหวย真棒ต่อไปเราไปดูคำว่าปะเออปะปะนะคะเหวยปะคือหางปะเรามาดูว่ามีกี่ขีดนะ一二三四มีแค่สี่ขีดเองง่ายมากเลยโอเคเรามาดูแต่ละขีดชื่อว่าอะไรนะคะ横折横折竖竖横横竖弯钩竖弯钩เสร็จแล้วคำว่าปะไม่ยากมาเขียนตามเราอีกหนึ่งรอบนะคะ横折竖横竖弯钩คำว่าปะเสร็จเสร็จแล้ว <laughs> โอเคเด็กๆ ตอนนี้เราชื่อสั่งการบ้านเลยนะแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะเด็กๆ หน้าที่ยี่สิบเจ็ดการบ้านหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้ หน้านี้นะคะเด็กๆ เห็นไหม ข้างบนมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบข้อใช่ไหม เด็กๆดูรูปภาพนี่เขาชี้ตรงไหนแล้วก็เขียนตัวจีนลงไปข้างลงไปเส้นนี้ อย่างเช่นเราจะยกเป็นตัวอย่างนะเอ่อข้อข้อหกเด็กๆดูข้อหกอันนี้ข้อหกเห็นเขาชี้ในฟันใช่ไหมฟันภาษาจีนคือหยาเอ่ออยู่ไหนนะเหยียนจิงโฉคำที่หกคือหยาอืหยาจุยอ๋อเขาไม่ใช่ชี้ในฟันเขาชี้ปากอ่าข้อหกคือชี้ปากนะคะ เด็กๆเรามาดูปาก ปากคือจุยปะอยู่ในคำที่สามก็เขียนลงไปจุยปะโอเคนะคะ เด็กๆ ถ้ารูปนี้คำไหนลืมเปิดหนังสือไปดูคำศัพท์นะคะ จะได้เขียนให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆ เขียนเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์ให้เราชื่อแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษเขียนชื่อเล่นก็พอนะคะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนชื่อเล่นนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ส่งให้เราชื่อ โอเค วันนี้เรียนถึงนี้นะคะ เด็กๆ เจอกันครั้งหน้าค่ะ再见，同学们再见。